กลับเข้ามาสู่ช่วงแชทก่อนช็อปค่ะที่เกริ่นไปตอนต้นนะคะ วันนี้จะมาโฟกัสกันที่ภาพใหญ่ของเศรษฐกิจโลกโดยรวมในช่วงครึ่งปีแรกด้วย แล้วก็รวมไปถึงแต่ละภาคส่วนที่จะมีส่วนขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก และที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ แล้วเราจะมีทางเลือกใหม่ๆในการลงทุนได้อย่างไรบ้าง ซึ่งตอนนี้มานั่งอยู่กับพี่พุทธเรียบร้อยแล้วพี่พุทธสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแพรว
ตอนนี้รู้สึกสับสนมาก ไม่รู้เลยว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไงภาพรวม เพราะว่ามองบางที่ก็บอกดี บางที่ก็บอกว่าน่ากังวลเลย พี่พุทธเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็คือเอ่อจริงๆแล้วทุกคนก็บอกว่าดีกว่าปีก่อนๆนะคะ
อืม
ดีกว่าปีก่อนๆเพราะอะไร เพราะว่าอย่างยุโรปเนี้ยมันก็ผ่านวิกฤตหนี้ผ่านอะไรมา เริ่มฟื้นตัวนะคะ
ค่ะ
เทปที่แล้วเราคุยกันอ่าเริ่มฟื้นตัวจากในประเทศ
ใช่
อเมริกาอ่ะฟื้นตัว
โอ้ตัวเลขเศรษฐกิจก็ดีขึ้น
เศรษฐกิจดี ตัวเลข unemployment ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพมันน่าจะดีใช่ไหมคะอ่า forecast เศรษฐกิจก็เป็นแบบนั้น
ค่ะ
แต่ว่ามันความผันผวนที่เล่าตั้งแต่เทปที่แล้วอ่ะมันเยอะแยะไปหมดที่มันเป็นความเสี่ยงแล้วก็มาเป็นสิ่งที่ชะลอการเติบโตของเศรษฐกิจลงไปบ้าง
ใช่ ค่ะ อือฮึ
แล้วเราก็ต้องมอนิเตอร์กันต่อ
ค่ะ
นะคะ ก็ตั้งแต่ต้นปีถ้าพูดถึงเราก็อ้างถึงพวกสถาบันระดับโลกอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ อย่างเงี้ยนะคะ
ก็ปรับลดคาดการณ์ลง
ปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจโลกนะคะ ลงไป ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าก็ถือว่าเป็นข่าวที่ใหญ่โตนะคะ แล้วก็ยังมีสหภาพยุโรปอ่าก็ปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจยุโรปอีก เหตุผลของแต่ละท่านก็อย่างที่เราคุยคุยกันอ่าเรื่องน้ำมันลงอ่าพอน้ำมันก็ต้องไปกระทบเอ่อกับประเทศที่เศรษฐกิจเอ่อ
ค่ะ ใช่
drive ด้วยน้ำมันประเทศกำลังพัฒนา
อืม เงินเฟ้อก็ไม่ฟื้นอีก
อ่าโภคภัณฑ์ราคาต่ำเงินเฟ้อยุโรปไม่ฟื้น ญี่ปุ่นไม่ฟื้นอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าแม้กระทั่งการอ่อนค่าเงินของของค่าเงินหยวน
อ่า
เศรษฐกิจจีนจะเติบโตแค่ไหน
โหนี่พูดถึงเยอะมาก
พูดถึงเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างจีนเนี่ยมันเรียกว่าได้รับ attention จากทั่วโลกจนกระทั่งเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คนนักลงทุนอยู่ในพูดถึงตลาดทุนอยู่ในภาวะกลัวความเสี่ยง
จริงค่ะ
กลัวว่าค่าเงินหยวนเนี่ยจะอ่อนต่อเนื่องไปหรือเปล่า นโยบายที่ลดดอกเบี้ยต่างๆของธนาคารกลางต่างๆเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้ความสามารถของเอ่อแบงก์แย่ลงหรือเปล่า ไม่มีรายได้จากดอกเบี้ยเลย
ค่ะ
นโยบายจะมีประสิทธิภาพหรือเปล่า ความผันผวนพวกนี้ทำให้ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะคะ ผลตอบแทนของสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย ติดลบ
ค่ะ
เพราะว่าเงินไหลออกไปอยู่ที่สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำ
อืม
น้องแพรวติดตามพวกข่าวสารพวกนี้อยู่แล้วทราบว่าทองคำเนี่ย
ใช่ค่ะ
year to date เนี่ยบวกมานะคะน่าจะเกือบ
เอสพี ดี อาร์ ก็ซื้อกันแบบกระจุยกระจายมาก
เกือบสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ได้คาดคิดเราบอกว่าโอ๊ย
ค่ะ อือฮึ
demand ทองคำมันไม่ค่อยมีเงินเฟ้อก็ไม่มี
ไม่เห็นมีเลย แต่ราคานู่นไปแล้ว
ราคาไป แต่ว่าตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ
อืม
โดยเฉพาะประเทศพัฒนาแล้วอเมริกา
ค่ะ
ยุโรป ประเทศกำลังพัฒนาอย่างจีนเนี่ยติดลบ จีนนี่ตั้งแต่ต้นปีติดลบนี่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บาดเจ็บกันเลือดซิบ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็เติบโตแต่ว่ามัน
ค่ะ มันมีความเสี่ยงเยอะ
ความเสี่ยงเยอะ ความเสี่ยงเยอะที่ต้องมอนิเตอร์ต่อ
อือฮึ
อ่า ก็มา เอ่อ ท่านท่านทั้งหลายสถาบันทั้งหลายก็มาปรับกันทุก สามสี่
ค่ะ
เดือน
อืม
นะคะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องตามภาพใหญ่ไปด้วย แต่ประเด็นคือพอพอเศรษฐกิจเป็นอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าจะมีสัญญาณฟื้น แต่ความเสี่ยงก็เยอะ เพราะฉะนั้นในแง่มุมการลงทุนนะคะพี่พุทธเราก็ไม่รู้ว่า แล้วเราจะฝากชีวิตไว้กับไว้กับส่วนไหนดี ฝากเงินไว้กับตรงไหน การอุปโภคบริโภคภายในประเทศหรือแม้แต่ sector ไหนที่มันที่มันทนแรงเหวี่ยงของเศรษฐกิจได้ เลยขอคำแนะนำพี่พุทธดีกว่า
ใช่ พูด พูดถึงการลงทุนน้องแพรวทุกคนเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ น่าจะมีที่ปรึกษาการลงทุนไม่เพื่อนฝูงผู้เชี่ยวชาญก็เป็น เอ่อ ธนาคารนะคะเจ้าหน้าที่
โทรหาทุกวัน
ใช่ใช่ใช่ พวกนี้เดี๋ยวนี้เขาจะขาย เอ่อ แนะนำการลงทุนเป็นแบบ
<laughs> ค่ะ
portfolio
อืม
ใช่ไหมคะ จัดสัดส่วนการลงทุนให้เหมาะสม
ค่ะ
กับ เอ่อ เรียกว่าอายุ เอ่อทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะคะ
ความเสี่ยงอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากพี่พุทธอยากให้เราอะ stick หรือว่ายึดอยู่กับไอ้สัดส่วนการลงทุนแบบนั้นเพราะว่ามันพิจารณาแล้วว่าเหมาะสม
ค่ะค่ะ อืม
กับอย่างเรา
อือฮึ
นะคะอย่างน้องแพรวนี่ หุ้นน่าจะน่าจะเยอะพอสมควรเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งอยู่ในอยู่ใน
<laughs> ได้อยู่ค่ะ
วงการนี้
ช่วงวัยใช
แล้วก็อ่ยู่ในช่วงวัยที่
ที่รับความเสี่ยงได้อยู่
ชายยังเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงสินทรัพย์ประเภทเสี่ยงสูงก็ในพอร์ตก็น่าจะมีเยอะ เพราะฉะนั้นในภาวะที่เศรษฐกิจโอเคขึ้น แต่ความผันผวนเยอะแบบนี้
ค่ะ
เราก็อาจจะลงทุนในสัดส่วนที่ตัวเองได้รับคำแนะนำเนี่ยแหละ
อือฮึ
แต่อาจจะเลือกอะไรที่มันมีความทนทานหน่อย
ค่ะ
อาจจะไม่เน้นอะไรที่เติบโตมาก อาจจะไปอย่างที่เมื่อกี้คุยกันตอนก่อนเริ่มรายการเรียกว่า
อืม
low beta
ค่ะ
หรือ beta ต่ำ มีความทนทานต่อ
อือฮึ
เอ่อ วัฏจักรเศรษฐกิจ หรือว่ามีอะไรที่ค่อนข้างมั่นคง
อืม
อย่างเช่นให้เงินปันผล
ค่ะ อื
อ่า
ม
ไปหาหันไปหาอะไรที่ให้ดอกเบี้ย อ่า เรียกว่า เอาผลตอบแทนไว้ก่อนอะเฉพาะหน้า
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ศักยภาพในการเติบโตหรือ capital appreciation เนี่ย ชะลอชะลอนิดนึง อ่า
นี่เป็น concept ในการหา
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วประเด็นคือถ้าเราจะไปแบ่งแยกตามแบบตามประเภทหรือตาม sector ที่น่าสนใจเงี้ยพี่พุทธมันมันมีตัวไหนที่กำลังมาหรือว่าแบบปลอดภัยกับแรงเหวี่ยงบ้าง
เอ่อ ถ้าพูด ถ้าพูดเรื่องการลงทุนแน่นอนทุกท่านอยากฟังเรื่องหุ้น
ใช่
ใช่ไหมคะ หุ้นเนี่ยถ้าในตลาดแบบนี้พวกหุ้นที่ low beta เมื่อกี้บอกพี่วุฒิบอกก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราน่าจะเข้าหา เพราะว่าอะไรพวก
ค่ะ
defensive นะคะ
อาเจอคำนี้บ่อย
low beta เนี่ยเขาก็เอ่อเป็นพวกสินค้าอุปโภคบริโภค สาธารณูปโภค พวกนี้นะคะเขาจะให้เงินปันผลเยอะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ราคาก็ไม่เหวี่ยง
อา
อ่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินปันผลพี่วุฒิบอกแล้วมันเป็นรายได้ประจำอะนะคะเราน่าจะหันไปหาพวกนี้นะคะ
อือฮึๆ อืม
เอ่อตอนนี้เนี่ยพี่วุฒิมีเอ่อสินทรัพย์ประเภทหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือพวกเอ่อกองทุนอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
กองทุนโครงสร้างพื้นฐาน
อ๋อ
นะคะ มันไม่ใช่ของแปลกใหม่สำหรับนักลงทุนไทย
ซึ่งมันมันเหมือนกับบ้านเราไหมคะที่มีปันผลแล้วก็ราคาค่อนข้างนิ่งๆ ถ้าเปรียบเทียบเป็นลักษณะนี่เป็นอย่างงี้ไหมคะพี่
ใช่เลย เพราะว่านี่คือธรรมชาติ
อืม
ของเอ่อสินทรัพย์ประเภทนี้
ค่ะ
มีปันผลเพราะอะไรด้วยตามกฎหมายนะคะ กองทุนประเภทพวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะ หรือโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเอ่อทางการเขาจะให้จ่ายผลตอบแทนมาให้ผู้ลงทุนในรูปเงินปันผล
ค่ะ อือฮึ
ไม่ทั้งหมดก็โดยส่วนใหญ่
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันเป็นรายที่ค่อนข้างเป็นรายได้ประจำ
ค่ะ อือฮึแต่พอนึกถึงในบ้านเราเนี่ยก็เพิ่งจะมีการลงทุนประเภทนี้ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไรแล้วก็จะนึกถึงอยู่ไม่กี่อย่างแต่พอเป็นภาพของเศรษฐกิจโลกแล้วเนี่ยค่ะพี่พุทธมันเขาประกอบไปด้วยแบบ sector อะไรบ้างในใน Infrastructure เนี่ย
พูดถึงกองทุนพวกโครงสร้างพื้นฐานใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานตามดัชนีของโลกเนี่ยนะคะ
อืม
หุ้นหรือกองทุนโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลกเนี่ยเขาแบ่งกันประมาณประเภทสี่กลุ่มอุตสาหกรรม
อืม
นะคะ ก็อย่างแรกจริงๆเป็นของใกล้ตัวทั้งนั้น พอพี่วุฒิพูดเนี่ยน้องแพรวจะนึกออกจะอ๋อ
ค่ะ เราจะอ๋อ
ก็คือพลังงาน
อ๋อถ้าเป็นสาธารณูปโภคโครงสร้างพื้น
พลังงาน พลังงานก็เป็นพวกผู้ผลิตท่อ
อ๋อ
หรือว่า ผู้ที่เป็นคลังเก็บน้ำมันก๊าซธรรมชาติพวกนั้นนะคะ
อืม
หรือว่าถ้าเป็นคมนาคมขนส่ง
อ๋อเหมือนบี
ก็ผู้ที่
ที เอส บ้านเรา
ใช่ใช่คมนาคมขนส่งก็เหมือนเอ่อพวกผู้ที่ประกอบการเรื่อง
ค่ะ
airport ท่าเรือ
อา เลย
อ่ารถไฟฟ้า
ค่ะ
นะคะ หรือว่าทางทางถนน
อืม
อย่างนี้ หรือว่าถ้าพวกสื่อสื่อสารกลุ่มที่สามนะคะ ก็จะเป็นพวกผู้ให้บริการโทรคมนาคมทั้งหลาย เคเบิลใยแก้วอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะค่ะ
หรือว่าพวกสาธารณูปโภค ก็คือผู้ให้บริการผู้ผลิตผู้จ่ายน้ำไฟฟ้า
ไฟ อ๋อ
อ่า พลังงานทดแทน พวกนี้คือสี่กลุ่มหลักของโครงสร้างพื้นฐาน เป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นสเกลที่ใหญ่
ค่ะใหญ่มากเพราะว่าประชากรต้องต้องกินต้องใช้ถึงเศรษฐกิจจะดีไม่ดีเราก็ต้องใช้มันทุกวัน
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่แล้วใช่แล้ว
อะพอเข้าใจภาพแล้วแล้วก็มีเงินปันผลด้วย
ใช่ค่ะใช่
อ๋อนี่คือ concept ที่เราคุยกันในวันนี้แล้วแล้วลักษณะเด่นของเขานอกเหนือไปจากเนี้ยมีอะไรอีกบ้างคะพี่
หุ้นหรือหลักทรัพย์ในกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ลักษณะเด่นเนี่ย มันเป็นสินทรัพย์ที่เมื่อกี้พี่บอกแล้วมูลค่าสูง
อืม
ไม่ใช่อยู่ๆน้องแพรบอกพี่พุทธจะออกเออแพรอยากจะออกจากงานประจำ <laughs> ไปผลิตไฟฟ้า <laughs> ไม่มี
ทำทำเองไม่ได้
ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าเป็นสเกลใหญ่เงินลงทุนสูง
มั่นคง ค่ะ อืม
ใช้เวลาในการก่อสร้างในการจัดก่อนที่จะให้บริการหรือว่าประกอบธุรกิจเนี่ยนาน
อือฮึ อืม
แต่พอเสร็จแล้ว มันกินยาว
อ๋อ
นะคะพวกโรงไฟฟ้า
สม่ำเสมอ
ที่ขุดน้ำมันพวกนี้นะคะหรือว่าเสาโทรคมนาคมพวกนี้พูดกันถึงหลักยี่สิบปีสามสิบปีใช่เป็นลักษณะนั้น
ค่ะ อืมซึ่งเราเข้าใจภาพใหญ่แล้วเราสนใจแล้วแล้วประเด็นคือกสิกรไทยมีอะไรตอบโจทย์เราไหมคะ
มีค่ะกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะที่เราจะออกในเดือนมีนาคมนี้
อืม
สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ
อ๋อ
ชื่อกองทุน K Global Infrastructure Fund ตรงตัวเค
อื
จี Infra
ม เค จี Infra Global เลย
ใช่แล้ว
อ๋อ นั่นคือชื่อกองทุนที่กำลังจะ ไอ พี โอ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด
ใช่
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ
ใช่
ถ้ายังอยากรู้เนี่ยยังไม่ให้รู้ ต้องไปพักกันก่อน
<laughs>
เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยจะกลับมาเจาะลึกถึงกองทุนนี้เลยว่า เอ๊ะ ไปลงทุนยังไงผลตอบแทนที่ผ่านมาจะประมาณเท่าไหร่ความเสี่ยงมีหรือไม่ แล้วเหมาะกับนักลงทุนประเภทไหน พักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบเพิ่มเติมกันค่ะ